15 ล้านคนเป็นเงินเท่าไหร่ เอาอาจารย์ชูพงษ์มีปัญหาผมเชียร์ให้อาจารย์นะครับให้อาจารย์เพียงดินเนี่ยตั้งกองทุน ต้องตั้งกองทุนนะฮะไม่ต้องไปกระมิดกระเมียนใดๆทั้งสิ้นพูดตรงๆเลยฮะ ตั้งกองทุน ในการสู้ ผมถึงบอกว่าวันนี้ไงฮะ ถ้าคุณไม่เอาจากชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็จะสงสัยว่าเอาแล้วมึงเอาเงินจากใครมาเคลื่อนไหว เอามึงต่อสู้กันเนี่ย ที่มึงอยู่เนี่ยมึงอยู่ได้ยังไง งานการมึงก็ไม่ได้ทำอะไรมึงก็ไม่มีมึงจะต่อสู้ได้ไง ประชาชนเขาก็ต้องสงสัย อ๋อด้วยอุดมการณ์เอาเงินส่วนตัวครับเงินส่วนตัวผมเข้าใจเราถามว่าแนวร่วมประชาชนเนี่ยควรจะรับผิดชอบไหมประชาชนควรรับผิดชอบ ควรรับผิดชอบฮะ ร่วมกันฮะ สำคัญที่สุดคือ วันนี้เนี่ยทุกคนฟังอาจารย์ชูพงษ์เป็นแสนเป็นแสนฮะ หลายแสนด้วยฮะ ฟังอาจารย์ชูพงษ์เนี่ยฮะ แต่ถามว่าอาจารย์ชูพงษ์ต้องอยู่ลำบากทำไมพวกคุณไม่ช่วยฮะ เข้าไปในซีบ็อกเข้าไปในรายการไปขอก็ได้ครับ หมายเลขบัญชีเนี่ย หรือประกาศออกมาก็ได้ นะครับผมขอความกรุณานะครับรู้สึกว่าจะเป็นพี่อะไรนะฮะที่เป็นผู้ดำเนินรายการพี่ แกชื่ออะไรผมลืมละ นะฮะ ก็ ประกาศเลย ผมขอร้องเถอะฮะ อย่าให้เป็นแบบนี้ อย่าให้พวกเราอยู่แบบนี้เลย ประกาศออกมาเลยครับบัญชี โอนเข้าช่วยอาจารย์ชูพงษ์ ถามว่าคนละร้อยแม่งไม่ตายหรอกฮะ ซื้อของซื้อขนมกินซื้ออะไรยังมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่วันนี้มันเป็นการเสียสละช่วยกัน ช่วยอาจารย์ชูพงษ์ฮะ ผมอยากให้เงินมันโอนเข้าเป็นพันล้านร้อยล้านไปเลยร้อยล้านพันล้านไปเลยฮะ อาจารย์ชูพงษ์จะได้อยู่ได้แกจะได้มีแรงสู้แล้วแกจะได้มีเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยไปช่วยแกสู้ ไปเสริมในการต่อสู้แกยังดูแลคนได้อีกเยอะ เพราะทุกคนก็ต้องนับถือฮะในการต่อสู้อันนี้สำคัญฮะ ก็เหมือนว่าวันนี้ต่างประเทศเนี่ยแตกเป็นสาย สายนู้นสายนี้สายนู้น สุดท้ายบางทีมาตีกันเอง ตีกันเองนะฮะมาโจมตีกันเองเนี่ยผมก็บอกว่าจะไปโจมตีทำไมอ่ะถ้าคุณอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคุณไม่ต้องทำเป็นต้องทำอะไรฮะวันนี้คือความร่วมไม้ร่วมมือไอ้นั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วต้องเลือกเดินให้เป็นวันนี้วิกฤตของประเทศชาติคืออะไรใครจะทำสำเร็จใครไม่ทำสำเร็จ ถามว่าโอ๊ยตัวใครตัวมันตัวใครตัวมันไม่ได้เลยฮะ ห้ามตัวใครตัวมันเด็ดขาดฮะวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เล่นปาหี่นะฮะผมอยากจะเรียนทุกท่านนะฮะ ที่เปิดวิทยุขึ้นมา บางทีก็มาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยกันเองนี่แหละ แต่ผมขอร้องนะฮะอยู่อย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยมีทางเดียวคือแพ็กกันสู้ ผมเนี่ยแม่งก็อีโก้นะฮะไม่ใช่ไม่อีโก้โคตรอีโก้เลยแหละ แต่วันนี้ผมต้องเอาฮะ ต้องจุดต่างที่คิดต่างกันไม่เป็นไร แต่จุดร่วมต้องส่งเสริมต้องเดินด้วยกันแล้วก็ต้องให้พวกเรามีกำลัง ไอ้คนที่แม่งบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องงุ่นไม่ต้องนี่เหรอไม่ต้องไปฟังแม่งหรอกฮะเพราะแม่งโกหกตอแหล ที่สำคัญที่สุดคุณต้องพูดความจริงขนาดคุณมาจัดรายการคุณยังพูดตอแหลเลยฮะพูดง่ายๆฮะ ความจำเป็นคืออะไร คุณยังไม่เข้าใจเลยครับว่าการต่อสู้คืออะไรฮะประชาชนจะต้องรับผิดชอบ ประชาชนทั้งประเทศไม่ใช่คุณมารับผิดชอบคนเดียว มันเป็นไปไม่ได้ แล้วชาติไหนมันจะชนะประชาชนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน จะต้องทำร่วมกัน อย่าให้เป็นภาระคนใดคนหนึ่งไอ้แกนไอ้นักจัดรายการเนี่ยนะครับทั้งหลายเนี่ยนะฮะ เรียกว่าแกนก็ได้ครับ ผมก็คงจะไม่ต้องมาดัดจริตว่าอ๋อเป็นแกนเดี๋ยวจะเป็นแบบนปชเป็นแกนนะประชาชนยังไงเขาก็ยอมรับครับ ไม่ต้องมาพูดอย่างอื่นเนี่ยพูดง่ายๆพูดตรงไปตรงมา ไม่ต้องไปพูดอย่างอื่นหรอกครับไม่ต้องเป็นเลี่ยงเลยฮะก็คือเป็นแกนนำ นะครับความคิดฮะคุณต้องบอกว่าเป็นแกนนำความคิดนะวันนี้ถ้านักจัดรายการวิทยุทั้งหลายเนี่ยคุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่แกนคุณนั่นแหละเป็นแกนนำทางความคิดที่ประชาชนเขาจับไปกรอง เขาเรียกว่าแกนนำทางความคิดฮะ มันยังไม่ใช่แกนนำมวลชนแต่เป็นแกนนำทางความคิดเพราะประชาชนเขาจะต้องฟังจากคุณแล้วเอาไปกรองเอาไปคิด เพราะฉะนั้นในสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจว่าในการพูดจริงพูดตรงเนี่ย มันไม่มีใครสนับสนุนหรอกครับ จริงๆครับ มันเป็นเรื่องตลกฮะถ้าเป็นเรื่องตอแหลเรื่องตลกโปกฮานี่เอากันจริงฮะชอบกันจังฮะ แต่พอจะมาเรื่องซีเรียสเป็นเรื่องของประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่การต่อสู้วันนี้ไม่ใช่เล่นปาหี่อย่างผมบอกหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ปาหี่กันนะเว้ย มันไม่ใช่มาเล่นขายของจบแล้วก็จบนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะอันนี้มันคือเกิดขึ้นจริงเสียชีวิตจริง เศรษฐกิจพังจริงกว่าจะกอบกู้ได้เมื่อไหร่ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งคุกคามต่อชีวิตจริง อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อไหร่เราจะลุกขึ้นสู้ถ้าเกิดท่านบอกว่าฉันเกลียดไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องช่วยฮะ ไม่ว่าฝ่ายไหนก็แล้วแต่ฮะคุณต้องช่วยสนับสนุนแนวคิดของคนเหล่านี้ฮะบรรดาท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยคุณต้องสนับสนุนเลยต้องทำแล้วก็ต้องเร่งทำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถ้าคุณไม่ทำ นะฮะถ้าคุณไม่ทำเนี่ยเท่ากับว่าไม่มีประโยชน์เลยฮะ วันนี้เนี่ยเราใช้อะไรครับเราใช้ยุทธปัจจัยในการต่อสู้กับ อำมาตย์กับเผด็จการ เผด็จการมันเอาเงินภาษีของเราเนี่ยไปใช้ มาฆ่าพวกเรา วันนี้เนี่ยมันเอาเงินของเราเนี่ยมาฆ่าพวกเราอ่ะมาบีบพวกเรามาทำให้พวกเราตกต่ำนี่คือพวกอำมาตย์นะนี่คือเผด็จการนะ แต่วันนี้เนี่ยเราต้องการล้มมันถามว่าไอ้คนที่อยู่ต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยจะล้มได้ไหมฮะ ชาตินี้จะล้มได้ไหม ถ้าไม่ได้การสนับสนุนจากคนไทยอ่ะคุณลองดีสิครับอย่างที่ผมบอก อามาตย์แม่งไม่กลัวเลยครับวันนี้เนี่ยมันควบคุมได้แม่งเฉยๆแม่งยิ้มเลย แต่ลองเอาสิครับว่ามีเงินบริจาคเข้าไปร้อยล้านพันล้านเนี่ยเข้าไปในบัญชีเพื่อที่จะต่อสู้เป็นกองกำลังในการต่อสู้เป็นกองในการปฏิวัติประชาชนเนี่ยแม่งหนาว ไอ้นั้นแหละครับที่มันจะสั่นสะท้านตรงนั้นแหละครับเพราะมันได้ปฏิบัติการแล้วฮะแต่ถ้ามาด่ามันเฉยๆมาอย่างเงี้ยแม่งหัวเราะเยาะขำกลิ้งด้วยซ้ำไปฮะ เพราะมันไม่สะทกสะท้านมันมีความหน้าด้านอยู่แล้วฮะคุณไปด่ามันก็ด่าคนหน้าด้านน่ะ แล้วมันจะรู้สำนึกไหมฮะไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาโอ้วันนี้สำนึกเหลือเกินคนเสื้อแดงด่ากูคนเสื้อแดงวิพากษ์วิจารณ์กูกูจะขอลาออกจากความเป็นนายกกูจะขอลาออกจากความเป็น หัวหน้าคณะคสช.กูไม่เอาแล้วกูยอมแล้ว ถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชามันเป็นไปได้ไหม ที่มันจะพูดคำเนี้ย มันจะมีสำนึกไหมครับถ้ามันมีสำนึกมันไม่ปฏิวัติหรอกครับ วันนี้เลิกพูดเลิกตอแหลกันได้แล้วฮะเลิกมองถึงความจริงกันได้แล้วฮะว่าการต่อสู้เนี่ยมันต่อสู้จริงๆคืออะไร การต่อสู้คือการร่วมไม้ร่วมมือ ถามว่าการรบกวนท่านเดือนละ100เนี่ย นะครับที่ฟังรายการเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยของอาจารย์ชูพงษ์เนี่ย ก็ให้อาจารย์เปิดกองทุนมาเลยให้อาจารย์เพียงดินก็ได้ทำฮะ หรือว่าพี่อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรผมจำไม่ได้ฮะผมก็ลืมทุกทีผมก็ฟังแกบ่อย นะครับที่เป็น โฆษก ที่เป็นโฆษกนะครับคอยถามอาจารย์ชูพงษ์นะ ทีนี้ว่าเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย วิธีการคืออะไร ผมก็อยากจะบอกนักจัดรายการทุกคนนะครับรวมทั้งองค์กรที่ถูกตั้งจัดตั้งขึ้นมาด้วยผมถามองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาวันนี้ต้องพูดฮะไม่พูดไม่ได้แล้วเป็นเรื่องที่นะครับอย่ากระมิดกระเมียนนะครับอย่าดัดจริตกันต่อไปเลย ต้องพูดความจริงฮะ องค์กรเสรีไทยเหมือนกันนะครับวันนี้เขาก็ตั้งคำถามเอาแล้วองค์กรเสรีไทยเอาเงินจากไหนมาเคลื่อนไหว แล้วคุณเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่จะชนะ อันนี้ก็เกิดคำถามที่ถามมาแล้วคุณจะตอบยังไง ก็สู้ไปเรื่อยๆไม่มีเป้าหมายแล้วถามว่าคนไทยจะฮึกเหิมไหม แต่ถ้าวันนี้เนี่ยองค์กรเสรีไทยประกาศเลย เราจะไม่ขอเงินใดๆทั้งสิ้นจากใครแม้กระทั่งพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร เราจะเอาเงินของประชาชนสนับสนุนในการต่อสู้ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน เงินได้มาเท่าไหร่ประกาศออกอากาศเลยแถลงการเลยวันนี้ได้แล้ว1,000 ล้านวันนี้ละ2,000 ล้าน อามาแต่แม่งช็อกตายครับถ้าเป็นแบบนี้ฮะ เพราะปริมาณที่มันได้เนี่ยมันบ่งบอกถึงความพร้อมในการต่อสู้ ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับปริมาณเงินยิ่งมากเท่าไหร่การสมทบยิ่งมากเท่าไหร่การต่อสู้ก็มีความชัดเจนมากเท่านั้น วันนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะชนะถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะชนะเมื่อไหร่จะมีวิธีการต่อสู้เมื่อไหร่จะลุกฮือพร้อมกันต้องใช้ไหมปัจจัย ต้องใช้ ทุกอย่างเลยครับต้องใช้เงินหมดแล้วฮะไม่ใช่ไม่ขยับเขยื้อนนะไม่ใช่สร้างมวลชนนะ แต่คุณจะเอาไปขยับยังไง คุณจะเคลื่อนไหวในประเทศยังไงฮะ แต่ละคนแต่ละคนที่จะต้องเชื่อมโยงกันจะต้องเกาะกันจะต้องเดินไปด้วยกันเนี่ยจะต้องลุกฮือขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องหมูหมูเหรอครับเป็นเรื่องกระจอกเหรอ อย่าลืมว่าสำนึกคนไทยไม่มีผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงที่สำคัญที่สุดเนี่ย คุณต้องทำเมื่อทำให้เห็นเนี่ยมันเห็นยิ่งกว่าอย่างอื่นนะฮะ ถามว่าบริจาคนะครับไม่ใช่บริจาคแหมผมก็พูด ไม่ใช่บริการร่วมกันต่อสู้ โดยการให้เห็นว่ากูมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ กูมีกำลังในการต่อสู้ อามาตย์มันก็รู้ เผด็จการแม่งก็รู้ว่าไอ้คนที่อยู่ต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยแม่งไม่มีใครเอาหรอก เพราะบางคนก็112ไม่มีกำลังจะสู้เพราะไม่มีใครสนับสนุนอยู่แล้วฮะ เมื่อไม่มีใครสนับสนุนต้องอยู่ด้วยตัวเองอยู่ด้วยเงินบริจาคเล็กๆน้อยๆของประชาชนแล้วแต่ว่าจะเจียดมาให้ บางทีก็ต้องเอ่ยปากขอทั้งนั้นที่มันไม่สมควรจะเอ่ยปากขอสำนึกเนี่ยของฝ่ายประชาธิปไตยมันไม่มีกันบ้างเลยหรือไงฮะ คิดกันไม่เป็นคิดกันไม่ออกเลยหรือไงผมไม่เข้าใจฮะ เวลาเวทีนปชนี่สมทุทะเลพัดแถเนี่ยไปบริจาคกันจังฮะ ก็รู้ว่าเป็นการ set up ขึ้นมาก็ไปบริจาคกันนะ กี่สิบล้านนะ40-50 ล้านสุดท้ายนะครับหอบเงิน40-50 ล้านนี่หนีหายไปฮะ ชี้แจงเงินบริจาคไม่ได้ตอนนี้เป็นศูนย์ หายไปเรียบร้อยครับเงินบริจาคไม่รู้อยู่ในกระเป๋าใคร อันนี้ทำกันจังนะ แต่ไอเวลานักสู้อย่างแท้จริงอย่างอาจารย์ชูพงษ์หรือคนที่อยู่ต่างประเทศอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านเนี่ยมึงจะให้มึงจะตายกันหรือไงฮะ หรือเพราะมันไม่ได้หน้า กูก็เลยไม่ให้ กูต้องได้หน้าเท่านั้นกูจะได้ให้สำนึกประชาธิปไตยมึงอยู่ตรงไหนกันวะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันควรที่จะเฮ้ยเปิดมา แล้วทำกันลุยกัน อย่างอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านท่านบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องมีมวลชนปฏิวัติมวลชนปฏิวัติจะตั้งได้ไง ถามว่าใช้คนนี้ไปทำงานให้มึงไปทำงานให้กูหน่อยไหม ถามว่าไอ้นั้นมีค่ารถไหม มีเงินที่จะไปติดต่อไหมมีเงินที่จะไปเชื่อมไหมไม่มี แล้วอาจารย์สุรชัยจะใช้ใครได้ เอาผมถามหน่อยจะใช้ใครได้ อันนี้ตัดเรื่องสสออกไปนะครับเพราะสส ถ้าสสไม่เอาก็จบไป ทีนี้มาพูดถึงเรื่องจริงที่มันจะเกิดขึ้นคืออาจารย์สุรชัยใช้ใครได้ ใช้คนในประเทศเฮ้ยไอ้ตรงนี้รู้ว่าเป็นแกนนำให้มึงใช้กูไปหน่อยกูแมวกู ไม่มีเงินอ่ะทำก็กระหยอกกระแยก ทำก็ทำไม่เต็มที่เพราะก็ไม่มีเงินอยู่แล้ว เพราะต้องให้เขามาแบกต้องให้แกนนำในท้องที่มาแบกก็ตายห่ากันพอดีครับชาติเนี่ย ลบกี่ชาติมันก็ไม่ชนะ ทางเดียวที่คุณจะทำก็คือเอาเนี่ยกูรับผิดชอบเดือนหนึ่ง ตั้งกองทุนมา ตั้งมาเลยครับในการรัฐประหารเนี่ยในการรัฐประหารซ้อนเนี่ยหรือว่าในการโค่นล้มเผด็จการทหารเนี่ยกองทุนนะครับโค่นล้มเผด็จการทหาร ถ้าคุณตั้งขึ้นมาเผลอๆต่างประเทศหรือคนที่เขามองเห็นความเป็นธรรมเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะโอนเงินเข้ามาสมทบช่วยนะครับในการต่อสู้ในการล้มเผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ ประยุทธ์จันทร์โอชาแม่งก็สบายฮะกูใช้เงินคนไทย ในการจัดการกับพวกมึงในการทำให้คนไทยตกต่ำ ทำให้คนไทยยากจน วันนี้มันจะไม่มีเวลา เพราะคุณอย่าลืมว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากการรัฐประหารเนี่ยนะครับ มันเป็นดินพอกหางหมูมันก็จะพอกไปเรื่อยๆหนี้มันก็จะพอกไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยประเทศไทยล่มสลายเหมือนอาร์เจนตินาจะทำยังไง ประเทศไทยพัง แล้ววันนั้นคุณจะมาบอกว่ารู้งี้กูมาสู้ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดรับให้เรียบร้อยแล้วคุณทำแค่นี้แหละ